กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 18 มิถุนายน 67 ค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวก็จะพาพี่น้องมาพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยฮานอย คุณลุงส่งนะคะ คุณลุงส่งได้ส่งตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยมาแล้วนะคะ พี่น้อง หลังจากแตกตะบี้ตะบันนะคะ แตกโพดแตกเหลือเซียนใดกะเซียนนั่นพี่น้องเอ้ย ไม่เคยผิดหวังสำหรับตัวเลขทุกแนวทางจริงๆ เลยนะคะ แตกสามหน่วย สี่หน่วยเข้านี่บ่หนำซ้ำสามตัวแตกพร้อมพุ้นนะพี่น้อง เมื่อมันสิแตกหั้นนะ เดี๋ยวสองตัว เดี๋ยวสามตัวนะคะ เมื่อวานนี่แตกหน่วยพิเศษค่ะพี่น้อง 53 พะนะ นะคะ ซ้อเขียวก็จะล่าฟ้าวไล่ลงเลขอย่างใหญ่ล่ะ เบิ่งดูขนาดฟ้าวจนเว้าผิดเนาะพี่น้อง ฟ้าวหลายย่านพี่น้องเบิ่งบ่ทันนะคะ เลขมันหลาย งานมันเยอะ รัฐบาลไทยก็มาแล้ว เซียนระยองมาแล้ว หางเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง ล่างเม็ดเดียวนะคะ มาแล้วหวยซองละแสนค่ะพี่น้อง พิจารณาเบิ่งงวดนี้มันสิเข้าบ่ แต่ว่างวดนี้ซ้อเขียวโทรสัมภาษณ์พ่อเซียนระยองจากปากสดๆ เลย มันเป็นจังใดนะคะ เอาให้พี่น้องได้ยินไปเลยนะคะ ซ้อเขียวคู่เทื่อจะเว้าเองนะคะ คู่เทื่อนี่ซ้อเขียวจะเว้าเองเลยนะคะ แต่คลิปนี้เป็นของพ่อเซียนระยองนะ ซ้อเขียวจะสัมภาษณ์พ่อเซียนระยองให้ได้ยินจากปากเลยว่ามันเป็นจังใด หวยซองละแสนนี่เนาะค่ะ ก็เลยกลายเป็นตัวเลขเพื่อที่สิมาบอกพี่น้องว่าหางเดียวเม็ดเดียวอีหลีเด้พี่น้อง บ่อยากสิพาก เอาเพิ่นได้มาจั่งซั้น เฮาก็ลองเข้าไปติดตามเบิ่งเนาะในหวยไทยค่ะ พี่น้อง ฟ้าวจับฟ้าวหาลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ ซ้อเขียวก็บ่ทันได้เฮ็ดฮอดสูตรรังผึ้งอยู่ เลขซ้อเขียวก็ได้บ่ทันได้มาอยู่ จักสิเอาตัวใดเนาะพี่น้อง บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นคนงานหลาย บ่ได้ไปยุ่งกับอีหยังเด้พี่น้อง ยุ่งแต่นำงานนี่แหละ กับลูกกับเต้า คนในครอบครัวล่ะพี่น้อง บางทีก็มีเสียงรถเสียงลานำแหน่ก็ขออภัยเนาะพี่น้อง เพราะว่าซ้อเขียวทำงานอยู่ ทางรถมันแล่นไปแล่นมาค่ะ หม่องนี้มันมีเน็ต มันมีสัญญาณค่ะ ซ้อเขียวก็เลยมานั่งเว้าเลขซั่นดอกหวา อยู่ไสเนาะ ฤกษ์งามยามดีนี่เนาะ มื้อเช้านี่ซ้อเขียวจดไว้อยู่เด้พี่น้อง ฤกษ์งามยามดีวันนี้นะคะ ของวันที่ 18 มิถุนายน 67 เนี่ยนะคะ พี่น้อง เป็นฤกษ์งามยามดีของเรื่องเริ่มสิ่งใหม่ๆ นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของงาน เรื่องของเงินนะคะ สมมุติว่าเจ้าสิเฮ็ดธุรกิจการงานใหม่นี่ เฮ็ดเลย เริ่มต้นจากการงาน หรือจะไปเปิดบัญชีใหม่นะคะ รับพนักงานใหม่บ่ หรือจะสมัครงานใหม่นะคะ เปิดบัญชีใหม่นี่ อุ้ย ดีคักมื้อนี้เพิ่นว่าเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของความรักนะคะ รักครั้งแรกเริ่มจากการนัดพบ หรือจะเป็นการ ปรับความเข้าใจบ่ ผู้ใดผิดกันอยู่ก็ปรับความเข้าใจกันซะก่อนมื้อนี้พี่น้อง อย่าฟ้าวไปทางไหนเนาะ มันอยู่ไส ซ้อเขียวจดไว้อยู่นี่ก็ได้พี่น้อง มันหลายใบหลายอันหลายแนวหลายพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่ได้อยู่ว่างเด้ซ้อเขียวนะ อีมาลุงตุงนังตื่นขึ้นก็ยุ่งกับลูกคนน้อย พาไปโรงเรียนนะคะ พี่น้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดล่ะค่ะพี่น้องคะ เราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ อย่าฟ้าวฮ้าย อย่าฟ้าวว่าให้ซ้อเขียวเด้อ คันลงเลขช้าก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้เร็ว อยากเห็นตัวเลขไว ทักมาทางไลน์นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ พี่น้อง ซ้อเขียวมีให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ช่วงเวลาที่เราคุยกันอยู่นี้นะคะ พี่น้อง บ่แม่นว่าใจอยู่ซื่อๆ เด้ สมองบ่ได้อยู่นี่เด้พี่น้อง มันไปอยู่อีกหม่องหนึ่งพุ้นเด้ เดี๋ยวนี้คนมันยากหลายนะ คิดงานเผื่อการล่วงหน้าพุ้นเด้พี่น้อง จักอยู่ไสเนาะ ฤกษ์งามยามดีมันก็มีแค่นั้นล่ะพี่น้อง ตามที่ซ้อเขียวเว้าให้ฟังหั่นล่ะเนาะ ค่ะ เลขมงคลมันอยู่ไสล่ะบัดนี้ โอ้ย จดไว้จักอยู่ไสเนาะพี่น้อง แล้วเสียถิ่มเบิดบ่เนาะ ถึงวางไว้อยู่โต๊ะเฮียนพุ้นบ่ ลืมเอามาบ่หือพี่น้อง ซ้อเขียวก็ได้เนาะ แต่ว่าซ้อเขียวจำได้อยู่ ฤกษ์งามยามดีเนาะ เลขที่ไม่เป็นมงคลวันนี้นะคะ มีเลข 1 ซ้อเขียวจำได้อยู่ มีเลข 1 ที่บ่เป็นมงคลนะคะ เลขที่เป็นมงคลวันนี้มีเลข 6 มีเลข 7 แม่น เลข 9 เลข 6 เลข 7 เลข 9 เลข 8 นะคะ เลขที่ไม่เป็นมงคลคือเลข 1 นะคะ แล้วก็สีที่เป็นมงคลวันนี้นะคะ มีสีเขียว สีส้ม สีดำ แล้วก็สีหยังเนาะ อีกสีหนึ่งพี่น้อง สีที่บ่เป็นมงคลเด้อมื้อนี้คือสีแดง อย่าใส่ค่ะ เอา ซ้อเขียวจำได้ส่ำนี้ เอามาฝากมาต้อนกันส่ำนี้ ได้ยินส่ำใดก็เอาส่ำนั่นล่ะพี่น้อง มันหาบ่เห็น แต่ซ้อเขียวจำได้ส่ำนี้ ก็บ่ว่ากันเนาะ เพราะว่าการเว้าเลขนี่ เฮาออกมาจั่งซี้นี่ เฮาจับจุดจุดจัดโลดเด้พี่น้อง เฮาบ่ได้อันนี้เด้ ตั้งหลักไว้มาแต่เฮือนก็จริง จดไว้อย่างดิบอย่างดี มาฮอด จักแม่นหยังเป็นหยัง พ่องคนโทรเข้า พ่องเอฟซีโทรมา พ่องอาจารย์โทรหา พี่น้องตำกันตึงๆ อยู่เดี๋ยวนี้นะ บ่ได้ว่างเด้พี่น้อง เฮ็ดงานอยู่จั่งซี้ก็มีคนโทรมา <laughs> โอ้ย โทรศัพท์หลายเครื่องเท่าใดแฮงเป็นยุงตีกันพี่น้อง เอา จนบ่มีเวลาฮอดสิตอบลักตอบไลน์พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย จักสิตอบไลน์นำผู้ใดแหน่ ดิ่งนังนิ่งนังอยู่พี่น้อง อย่าฟ้าวว่าซ้อเขียวเด้อ บ่ได้ยิง บ่ได้โอง บ่ได้อีหยัง แต่ซ้อเขียวน่ะ ติดงานค่ะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะคืนเข้าไปเว้าให้ฟังดอก เลขมันหลายพี่น้อง แล้วก็ดีใจนำกับพี่น้องที่ถืกหวยลาวมื้อคืนค่ะพี่น้องค่ะ เซียนซ้อเขียวมิดอิงติ่งมื้อคืนนี่ จักแม่นเป็นจังใดเซียน เลขบ่เข้าจักคนค่ะพี่น้อง แต่ว่ามีพี่น้องเอฟซีส่งตัวเลขแนวทางมาให้ซ้อเขียวเบิ่งนะคะ แล้วก็ให้ซ้อเขียวพิจารณาให้เนาะ ค่ะ ซ้อเขียวก็ได้จัดการพิจารณาให้เรียบร้อย ส่งให้ สรุปถูก 0990 เพิ่นค่ะพี่น้อง โอ้ ดีใจนำเพิ่นอยู่ค่ะ ดวงเข้ากันเฮ็ดหยังก็ขึ้นพี่น้อง เพิ่นนั่นก็ไว้วางใจซ้อเขียวเนาะค่ะ ให้ซ้อเขียวซื้อตัวเลขแนวทางให้ค่ะพี่น้อง แล้วก็คือหลายแนวนะ ถ้าเป็นวันจันทร์พุธศุกร์นี่ซ้อเขียวสิบ่ค่อยว่างดอกนะคะ ถ้าเลขหลายๆ จังซี่บ่ โอ้ย ผู้นั้นก็เอามาให้เว้า ผู้นี้ก็เอามาให้เว้า บัดนี้คนเล่นเลขบัดนี้ พี่น้อง ต้องการที่จะเอาตัวเลขเรามาลงในไลน์กลุ่มนะคะ ถ้าเราคุยไลน์กลุ่มนี่เราจะไม่ค่อยว่างนะคะ พี่น้อง เพราะว่าพี่น้องมาขอตัวเลข อันลาวเฮ็ดดี ลาวสตาร์ ลาวทีวีบ่ แล้วก็ละฮานอยบัดนี้ ส่งให้แน่ ส่งให้แน่บัดนี้ ถ้าเราไม่ส่ง เพื่อนในกลุ่ม เขาก็ไม่รู้จะเข้ามาในกลุ่มเพื่ออะไรใช่ไหม เขาก็ต้องดูแลเอาใจใส่กันทุกคนนะคะ พี่น้อง ถึงจะไม่ได้อะไรจากเพื่อนในกลุ่มก็ บางทีมันก็เป็นความสุขทางใจอีกชนิดหนึ่งนะคะ หนึ่งสามน้อยสี่น้อยลงทุนไป คันบ่ถืกก็หลุยปุด คันถืกว่าซั่นก็ได้เบิดทั้งสามน้อยสี่น้อย เฮาก็ไปติดตามตัวเลขแนวทางของ DNA หวยฮานอยของคุณลุงส่งนะคะ งวดวันที่ 17 มิถุนายน 67 แล้วเราก็ไปติดตามเลขหวยฮานอยงวดวันที่ 18 มิถุนายน 67 กันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะ นี่ก็คือตัวเลขแนวทางของ DNA ของฮานอยของคุณลุงส่งนะคะ พี่น้องคะ ค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวพาเบิ่ง DNA ก่อนพี่น้อง หวยฮานอยลุงส่งเนาะ 1 นะคะ แตกวิ่ง 1 ไปแตกที่นอย VIP นะคะ วิ่ง 1 วิ่ง 5 ไปแตกที่นอยเฉพาะกิจ นอยกาชาด นอยพิเศษนะคะ วิ่ง 3 ไปแตกที่นอยเฉพาะกิจ นอยพิเศษ นอย VIP นะคะ วิ่ง 8 ไปแตกที่นอยกาชาด นอยพิเศษ นอยปก นอยพิเศษกับนอยกาชาดนะคะ วิ่ง 8 แตกทุกแนวทางเลยนะคะ จับคู่อาจารย์แตกมาที่ 35 นอยพิเศษค่ะพี่น้อง มึงดูนี่ เกียบเป็นเข่าสามตัวเนาะ กันแม่นห้านี่บอก โอ้ย อาจารย์ แตกสามตัวเคยมีอยู่เด้อพี่น้อง เอาไปเบิ่ง DNA ของงวดต่อไปค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางงวดต่อไปเลยค่ะ หลังจากเอา DNA มาชมเนาะ ค่ะพี่น้อง นี่ DNA นะคะ พี่น้องคะ ค่ะ ซ้อเขียวก็แนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะ แนวทางงวดวันที่ 18 มิถุนายน 67 นะคะพี่น้อง อาจารย์ให้มาที่วิ่งรูด 3 กับ 8 บนล่างนะคะ เลขหลักมี 4 มี 3 มี 8 นะคะ จับคู่สองตัว 34 33 38 84 83 88 ค่ะพี่น้อง อาจารย์เด่นให้ที่ 34 84 38 และ 83 ค่ะพี่น้อง โอ้ เลขมันเป็นตัวกลับอยู่ในนั้นพร้อมเนาะพี่น้อง 38 83 เนาะ เป็นตัวเดียวกันค่ะ จับคู่ แต่ที่แน่ๆ ในนี่คือไปกลับเบิดนะคะ ตัวเลข และชุดสามตัวนะคะ สามตัวมี 334 338 384 383 นะคะพี่น้อง 338 อันนี้นะ 388 ซ้อเขียวเขียนว่าจะเขียนอัน 383 หั่นล่ะ มันเพิ่นมาเขียนงอเป็นเลข 8 ก็เลยเขียนไว้เลยค่ะ แต่ว่าอาจารย์มีตัวเด่นให้เบิดซุตัวเด้อ นี่เป็นเลขของอาจารย์ ตัวนี้ซ้อเขียวเขียนผิดซื่อๆ นะคะ ซุมนี่ที่เป็นวงเล็บให้นี่คือเป็นเลขของอาจารย์นะคะ สี่หาง สามตัวสี่หางค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ฮานอยลุงส่งค่ะพี่น้อง ค่ะ วิ่งรูดนะคะ งวดวันที่ 18 มิถุนายนนะคะ หวยฮานอยลุงส่งวิ่งรูด 3 กับ 8 บนล่าง เลขหลัก 4 3 8 จับคู่สองตัวให้ 34 33 38 84 83 88 ค่ะพี่น้อง อาจารย์เด่นให้ที่ 34 38 84 83 สามตัวเด่นให้ที่ 334 338 384 383 นะคะ ค่ะ อาจารย์เด่นให้เท่านั้นเนาะ ส่วนตัวที่ไม่เด่นในสามตัวเป็นเลขที่ซ้อเขียวเขียนผิดค่ะพี่น้อง อาจารย์บอกว่าโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะพี่น้อง พบปะกับตัวเลขแนวทางของอาจารย์เฮาแล้วกะให้พี่น้องมีความโชคดีเหมือนดังที่อาจารย์บอกมาทุกๆ ท่านเลยนะคะพี่น้อง โชคดีมีชัยแท้ๆ แล้วก็ไปพ้อกันใหม่ค่ะ งวดหน้า คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ซ้อเขียวอำลาพาจากเพียงแค่นี้เนาะ ไปพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ